ใครหลาย ๆ คนเป็นเรื่องที่โชคร้ายที่เขาสูญเสียความสามารถในการมองเห็นสูญเสียสายตาคู่เดียวของเขาไป เราก็เลยจัดทำโครงการหนังสือเสียง เพื่อที่จะส่งมอบองค์ความรู้ในรูปแบบของหนังสือเสียง ที่ให้น้องๆ เขาได้ฟังได้จินตนาการ ได้นึกภาพตาม ได้ความรู้ดีๆ ต่างๆ จากโครงการนี้ครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสเดินทางนะครับมาที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพก็ได้เห็นการเรียนการสอนจริง ก็เหนือกว่าที่คาดหมายไว้เยอะเลย อย่างเช่น หนังสือเบรลที่เราเห็นอยู่ทางด้านหลังเนี่ยเราลองสัมผัสดูแล้วเนี่ยต้องบอกว่าโหยากจริงครับ แทบจะไม่เห็นถึงความรู้สึกที่แตกต่างเลยในแต่ละอักษรเบรลนะครับ แต่ว่าน้องๆเขาสามารถถอดมันออกมาเป็นภาษานะครับ เหมือนที่เราเรียนกัน เขามองไม่เห็นแล้วเขาทำได้แบบนี้เลย
ได้เนี่ยเห็นไหมเป็นหน้าเป็นตาเป็น
ก็ได้เห็นงานศิลปะหลากหลายรูปแบบทำออกมาได้สวยงาม ได้ประณีตได้ดีกว่า คนที่ตาดีๆอย่างเราๆด้วยซ้ำ
เขาไม่สามารถมองเห็นได้ เพราะงั้นสิ่งที่จะให้เขาได้เรียนรู้ก็ต้องใช้เสียงเป็นหลัก ก็จะใช้เสียงตรงนี้ในการดำรงชีวิต
เขาจะชอบฟังนิทาน โดยเฉพาะนิทานที่สอนเขาเนี่ยนะฮะ มันเหมือนเล่นละครเนี่ย มีเสียงน้อย เสียงใหญ่ เสียงนก เสียงสัตว์อะไรเหล่านี้เขาก็จะสนุกสนาน แล้วก็จะมีจินตนาการร่วมไปนะฮะ
หากมีความคิดที่ดี วันหนึ่งที่มีโอกาสมา ก็ยังสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตได้
เจ้าเป็นเพียงหนูตัวเล็กแค่นี้ จะมีปัญญาอะไรตอบแทนข้าได้
หญิงสาวขอนำผักที่เจ้าชายปลูกมาปรุงเป็นอาหาร
มีลูกหมู3ตัวอาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง
เจ้าสิงโตไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า
ชีวิตต่างก็มีอุปสรรคต่างๆที่ถาโถมเข้ามาหาเรา
เราได้ตั้งใจนำไฟล์หนังสือเสียง มาส่งมอบนะครับให้กับน้องๆ เพื่อที่จะใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนพี่น้องครอบครัวดิไอคอนหลายต่อหลายคนนะครับร่วมแรงร่วมใจกันสร้างไฟล์หนังสือเสียง เพื่อโครงการนี้ขึ้นมา และวันนี้ผมก็ได้นำมาส่งมอบนะครับให้กับน้องๆแล้ว รวมถึงได้มานำเงินบริจาค 1 ล้านบาท เพื่อมาเป็นทุนการศึกษาและใช้สำหรับการเรียนการสอน จะตาตึงไว้ในความทรงจำของผมเลยนะครับ ผมเองก็อยากจะเก็บเกี่ยวเอาความประทับใจ เอาแรงบันดาลใจที่ได้จากน้องๆในวันนี้นะครับ ไปส่งต่อให้กับพี่น้องครอบครัวดิไอคอนทุกๆคนสำเร็จแล้วขอให้เป็นคนที่ให้นะครับ ได้แล้วก็ขอให้เป็นคนที่รู้จักแบ่งปัน ส่งต่อความสำเร็จออกไปเพื่อช่วยเหลือกัน